มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูลาบเทาแซ่บๆจ้านี่คือวัตถุดิบที่สาวน้อยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดได้เลยจ้า เอาเทาไปลวกเพื่อเฮ็ดให้เทาสุกก่อนเด้อจ้า ปลาทูที่ปิ้งไว้เรียบร้อยแล้วเอามาตำจ้า ใส่น้ำปลาร้าเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินลาบเทาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ขอตัวลาไปกินลาบเทาแซ่บๆกันเด้อจ้า